Run quest อีกากันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของรางวัลนะครับ <coughs> ที่ว่าจะ ได้รับนะครับ มาเรามาเริ่ม quest กันเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นเราจะบินเป็นจุดแรกตรงที่ผมเมาส์ชี้อยู่นะครับกำลังวิ่งไปนะครับ อันนี้เป็นอีกาจุดแรกนะครับ นี่กำลังบินไปนะครับ บินไป ตรงนั้นจะเป็นอีกานะครับ จุดแรก รับจุดแรกครบแล้วนะครับ ไปจุดที่2ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ของรางวัลนะครับ จุดที่2เราว้าไปตรงนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะบินไปจุดตรงเนี้ย เป็นจุดที่3ก่อน แล้วก็ลงมาอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่2นะครับ ที่เมาส์ชี้อยู่ เราบินไปนะครับ เป็นจุด3นะ อันนี้บินไปจุด3ก่อน แล้วก็ไปจุด2นะครับ มันจะบินง่ายกว่า ก็คือบินไปตรงสะพานนี้ก่อนเลยครับ เนี่ยตามในรูปอีกาตรงนี้เป็นจุด3แล้วผมก็จะบินต่อนะครับ ไปจุดที่2คลิปอาจจะเร็วหน่อยนะครับ อยากให้มันกระชับหน่อยนะครับ อีกาจุดที่2อยู่ตรงนี้นะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวเราวาร์ปไปต่อนะครับ ไปบอลลูนด้านบนเลยนะครับ นี่ผมก็จะกดให้ดูแล้วตรงเมาส์ที่เมาส์ชี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ เป็นอีกาจะอยู่นะครับ จุดที่4เนี่ยตรงอาคารตรงนั้นนะครับ ที่เมาส์วนให้ดูนะ อีกาจะอยู่ตรงนั้นนะครับ จุด4ครับ ถึงแล้วจุดที่4นะครับ ต่อไปไปบอลลูนตรงกลางต่อนะครับ ไปจุดที่5นะครับ เนี่ยผมเมาส์วนไว้อยู่ตรงอาคารเห็นไหมครับ ตรง90แถวๆนั้นนะ บนอาคารอยู่นะครับ ที่เมาส์ชี้นะครับ เราบินหันหน้าไปตรงตัวอาคารด้านบนนะครับ เราบินไปเลยตรง คล้ายๆเจดีย์หรืออะไรนะครับ ยอดเขายอดอาคารตรงนั้นนะครับ เราบินขึ้นไปนะครับ เป็นจุดที่5นะครับ มาถึงแล้วนะครับ โอเค อีกาอยู่ตรงนี้ครับ ไปเจาะจุดที่6นะครับ วาร์ปไปตรงบอลลูนกลางแมปเลยนะครับ เนี่ยผมจะเปิด minimap ให้ดูนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณมอน78นี่ครับ จะมีกาอยู่นะครับหันหน้าไปตรงตัวอาคารด้านบนฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราบินไป เป็นจุดที่6นะครับ โอเคครับถึงแล้ว นี่จุดที่6ได้แล้วครับ ไปต่อจุดที่7นะครับ ในตรงแถวนี้นะครับ ต่อจุดที่ 7 เราจะ warp ไปด้านขวาต่อนะครับ warp มาตรงบอลลูนตรงแผนที่อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะเป็นอาคาร ตรงเมาส์ที่เมาส์ชี้นะครับ ถ้าหันหน้าไปก็คืออยู่ตรง นั้นแหละครับตัวมันจะอาคารมันจะไม่ gen ขึ้นมานะครับต้องบินไปใกล้ๆหน่อยบริเวณตรงเมาส์ชี้นั่นแหละครับ บินไปจะมีอาคารตรงนี้ อีกาจะอยู่ตรงนั้นนะครับจุดที่ 7ใกล้ถึงแล้วครับ โอเคถึงแล้ว นี่อีกาจุดที่ 7 นะครับ ต่อจุดที่ 8 วาร์ปลงด้านล่างนะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับบอลลูนอยู่ตรงนั้นนะครับ เราบินไปเลยครับ บินไปอีกาจุดที่ 8 นะครับบินตรงบอลลูนนะครับจะมีอีกาอยู่ ถึงแล้วครับ อีกาจุดที่ 8 จุดที่ 9 เราว้าไปกลับไปที่จุดเดิมได้นะครับเพราะว่าจริงๆจะบินจุดที่ 9 ก่อนก็ได้นะเนี่ยเราวับกลับจุดเดิมนะครับ เนี่ยเราหันไปด้านบนนะครับมันอยู่ตรงกำแพงนะครับด้านบนเห็นไหมอีกา เนี่ยผมก็จะบินไป บินขึ้นไปก่อนจริงๆบินตรงนี้ก่อนก็ได้นะค่อยไปจุดที่ 8 นะครับ แต่ตอนผมอัดนี่ผมบินไปเนี่ยได้จุดที่ 9 แล้วตอนผมอัดผมบินไป 8 ก่อนแล้วค่อยมา 9 นะครับ โอเคจุดสุดท้ายแล้วนะครับจุดที่ 10 ไปด้านซ้ายเลยครับบอลลูนด้านซ้ายสุดเลย โอเค นี่ครับตรงอาคารบ้านหลังนั้นนะครับนะถ้าเป็นจุดก็จะอยู่ตรงนี้นะ บินไปตรงอาคาร บ้านตรงนั้นนะครับ โอเคเราก็ถึงจุดที่ 10 แล้วนะครับ นี่ครบ 10 จุดแล้วนะครับ นี่ครบ 10 จุดแล้วนะครับนี่ของรางวัลที่เราได้รับเนี่ยประมาณนี้เลยครับ นี่ 10 อัน กดรับปุ๊บเพิ่ม CP 50 เลยครับ นี่ขึ้นแล้วขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผม stream ทุกวันตั้งแต่ตี 3จนถึง 10 โมง 11 โมงแล้วก็ stream อีกทีช่วงเย็นของทุกๆวัน แวะเข้ามาพูดคุยใน live stream สดกันได้ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ